หนึ่งสี่ลุงน้อยนำตามขึ้นมาแล้วครับหนึ่งสี่ หนิมบ่ดำปะ ใกล้ก็อยากเบิ้งครับ อย่าไปว่าแฟนคลับแหมแฟนคลับนี่เนี่ย เอฟ ซี นี่เนี่ย ทั้งไกลทั้งเปลี่ยน เอฟ ซี เขาอ่ะ
ผู้ชมเขาบอก
เออมันซื้อบัตร วี ไอ พี ไปเลยนะ
อย่างละสนามแต่ละสามสนามคนนี้เนาะ โอ้มีพี่อย่างไร
เอามือนี้ลุงน้อยคือเขาผิดปกติใช่ปะ เขาข่อยคือเขาดีแถว นั่น <laughs> โอ้ทนมีช่องอยู่ทน มีช่องอยู่มีช่องอยู่
ที่เราวัด
โอ้พอดีปะ อ้าวไม่พิงไม่พิงไม่พิง เอานึกว่าปลาตัวเล่นสนามกลางมันติไปเล่นสนามบน ปลาเหล็กก็บ่เห็นผู้ช่วยก็บ่เห็น
ได้ไหมล่ะ
เหลือมันจะเหลือซีตอนนี้ แต่ลูกล่างนี่บังมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กำลังได้ตีเนี่ย
ไรบรรนับข่อยเลยเหรอ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเหลือสามมันนี่เดี๋ยวกูจัดการเอง ดับคามลูก อันนี้ไป พอดีไป เออนั่นละ
โอ้ยไม่ตรง
<laughs> ปันปันโป้ครับปันโป้เนี่ยนะฟงดงเลยนะ หอยปะ
โอ้ว้ายเลย โดนสองเม็ดอีกแล้ว
ดอกน้ำหนักเดียวกันเลยไม่ตรงลูก
นี่เขาของสิ เขาขอยังสิโอ้แกนออกซะเนาะควบแกนนั่นนะ บ่บ่ออกบ่ออกเขาตีสองลูกแล้วเขาเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เออนั่น <laughs>
เขากันเขากันไปตีทีหลัง
โอ้วันนี้กูกำลังติดคือ โอ้มันตีบ่รับตัวนี่ เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยว เออ เตรียมเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเข้ามา
เอาลุดลุด
ตีรับสามเลยมั้ย มันบ่ช็อตดอก
แกจะช็อตลุงเอา
คอยดูคอยดูโทน คอยดูช็อตบ่โอ้ช็อตออกเดียว
สามเลย
ตีรับซี่บ่ไหนเอ้า
ไอ้ลูก
ลูกเฮา
ตีรับตี
เฮ้ยจบไป
โอ้
มันได้ตีนะ มันได้โอกาสด้วยเนี่ย โอกาสเป็นของยาวแล้วครับ ลูกแรกผ่านไป
เอาตีไปเอาบ่เนี่ยเอาตีไป
ลูกสองผ่านไป ถือไว้ โอ้ยยัง
เอาตีก็ตีเอา
ตั้งใจดีๆน้ำหนักได้แล้ว
เด็ดสองอยู่ด้วยนี่
นั่นเดี๋ยวสี่ สี่มันแปด
ชิวไปชิวมา